Transition Gen S ต่างกับ Transition Gen 8 อย่างไร สวัสดีครับ วันนี้พบกับ GIFTGREATS Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเลนส์ตัวใหม่ฮะ เลนส์จาก Essilor ครับ นั่นก็คือ Transition Gen S นั่นเองครับ ก่อนอื่นเนี่ย เกริ่นเลยว่าทำไมต้อง Gen S นะครับ ก่อนหน้านี้เป็น Gen 6 Gen 7 Gen 8 เนี่ย เราเข้าใจได้ว่ามันก็คือตัวเลขนะที่เขาผลิตมาเป็นรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 อย่างนี้นะ แต่ว่ารุ่นนี้ทำไมต้อง Gen S นะครับ จริงๆแล้ว Gen S ของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะโชว์นะฮะ มันเป็นการเล่นคำครับ Gen S ของเขามันก็คือ 3S ครับ ก็คือ Style Speed แล้วก็ Smart นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าไอ้ 3S เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่ยังไม่รู้จักเลนส์ Transition เนี่ยนะครับ เลนส์ Transition นะครับคือเลนส์ออโต้หรือว่าเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือหนึ่งในรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับของรถยนต์นะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำเลนส์เปลี่ยนสีนั่นเองครับ คราวนี้แล้วทำไม Transition Gen S เนี่ยมันถึงแบบ เอ๊ะ อยู่ๆมันดูแบบดูบูม ดูได้รับความนิยม ดูเป็นที่พูดถึงนะฮะ เราจะมาพูดกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมพูดไปในเบื้องต้นเนี่ยว่ามี 3S มีอะไรบ้างนะ มี Style Speed แล้วก็ Smart นะครับ เรามาพูดถึง Style ก่อนดีกว่านะฮะ S Style เนี่ยของ Transition Gen S นะครับเขาคือการที่เขาเพิ่มสีเข้ามาครับ ก็คือสี Ruby นะครับ หรือว่าสีแดงทับทิมนั่นเองครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเลนส์ Transition เนี่ยก็มีหลากหลายสีนะ ถ้าเป็น Transition Gen 8 นะครับ จะมี 7 สีเนาะ แต่ว่าตัว Gen S เนี่ยเขาเพิ่มสีทับทิมนะครับ สีแดง Ruby เนี่ยเข้ามานะครับ เขาก็เลยใช้คำว่า Style นะครับ เป็น S Style มานะฮะ ส่วน S ที่2นะครับ ก็คือ Speed ครับ นั่นแหละฮะ Speed ก็คือความเร็วใช่ไหมครับ ความเร็วในความหมายของเลนส์เนี่ย ก็คือความเร็วในการเปลี่ยนสีนะครับ จากสีใสไปสีเข้ม ซึ่งมันเป็นการแข่งขัน ก่อนหน้านี้เนี่ยนานมากๆแล้วนะครับ ตัวเลนส์ของ Transition Gen S นะครับทำเวลาได้เร็วมากๆนะครับ จากที่ใสๆเลยนะ ใสแบบปกติเลยไปเข้มแบบเข้มที่สุดเนี่ย ใช้เวลาเพียง 25 วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเร็วมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Gen 8 เนี่ย ประมาณเร็วขึ้นประมาณ 2 เท่านะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างว้าวมากๆของ Essilor ครับ สุดท้ายก็คือ S Smart นั่นเองครับ S Smart ก็คือการปรับตัวนะฮะ การปรับตัวง่ายนะครับ ด้วยเทคโนโลยีนะครับ ตัวใหม่ของเขาก็คือ Advanced Symbiotic Technology นะครับ คือเขาคิดค้นมาเพื่อเลนส์นี้โดยเฉพาะนะครับ มันเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างเนื้อวัสดุเลนส์นะครับ กับเม็ดสีเนี่ย ทำให้ ตัวเลนส์เนี่ยปรับสีได้ไวขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่การเป็นการแบบโฆษณาอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วเขามีผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับในต่างประเทศนะครับ แล้วก็เขายืนยันออกมาว่าเจ้าเลนส์ Transition Gen S เนี่ยช่วยให้สายตาฟื้นตัวจากแสงจ้าได้เร็วขึ้นถึง 39% นะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับสายตาให้เข้ากับแสงที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเร็วขึ้นถึง 40% เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่เลนส์ Transition ตัวเก่าๆเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่านี้นะครับ สรุปเลยนะครับว่า Transition Gen 8 กับ Transition Gen S อันไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้าให้สรุปแบบข้อมูลเนี่ยที่พูดกันมาแล้วตอบคำเดียวสั้นๆก็คือ Gen S ดีกว่านะครับ ที่ดีกว่าทวนอีกทีมีอะไรบ้างครับ ดีกว่าก็คือ ปรับสีได้เร็วกว่านะครับ จากเข้ม จากอ่อนไปเข้มนะครับ แล้วก็จากเข้มมาอ่อนเนี่ยเร็วกว่า Transition Gen 8 ยังเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกเพิ่ม1สีก็คือสี Ruby นะครับ แล้วก็เพิ่มความปรับตัวง่ายของผู้ใช้งานนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครสนใจ Transition Gen S เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ GIFTGREATS แว่นตานะครับ หรือว่า Contract ข้างล่างเลยครับ ถ้าใครชอบ podcast เกี่ยวกับเลนส์แว่นตา หรือว่าสายตาแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเกตรัฐวิทย์กับช่อง GIFTGREATS Channel ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ